ที่นี่คือจุดเด่นคือเส้นสดด้วยนะ เส้นขนมจีนสด
กินร้านอื่นแล้ว
ก็ยังคิดถึงร้านนี้นะ
ก็ยังใช่
เส้นขนมจีนมันจะมีสองแบบ เป็นเนื้อแป้งอัดกับเป็นน้ำเป็นน้ำฉีดเป็นน้ำโรย ถ้าเป็นน้ำโรยอิ่มอิ่มชั่วโมงกว่าได้ก็หิว
ไปร้านไหนก็ ไม่เท่ามาร้านนี้ค่ะติดใจ
เออ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมืองเก่านะครับ เมืองเก่าของนครศรีธรรมราช เราวิ่งตรงไปเนี่ยก็จะเจอ ตึกรามบ้านช่องนะฮะ อาคาร ยังเป็นทรงเก่าๆอยู่นะครับ แบบเดิม เรามาไหว้สักการะพระธาตุนะครับ ตอนนี้เรากำลังตรงไปวัดพระธาตุ อ่า เห็นเจดีย์แล้วนะครับ เห็นเจดีย์ไกลๆแล้ว วัดพระธาตุเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับ ยอดบนของเจดีย์ก็ทำด้วยจากทองคำแท้นะครับ เราไปวัดพระธาตุนะครับ เราก็ขับรถตรงมานะครับ ก็จะเจอกับวัดพระธาตุนะครับ ธาตุเมืองนครนะครับ ก็เรียกวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ขนมจีนแม่แอ๊ด ขนมจีนเส้นสดแม่แอ๊ดนะ ดูน้ำยา อือฮึ น้ำยา อันนี้กะทิ อันนี้น้ำยาร้อนๆเลยนะ อันนี้เป็นน้ำพริกจะออกรสหวานหน่อย ที่นี่คือจุดเด่นคือเส้นสดด้วยนะ เส้นขนมจีนสดแล้วก็ผักเยอะ ดูผักนะ ผักเยอะมาก มีมะเขือแตงกวา มีผักแบบ นะ ดูเปรี้ยว
มะม่วงมะละกอค่ะ
อืม
มะละกอ
นี่น่ากินผักนี้น่ากินทั้งนั้นเลย
มะละกอนี่น่าจะดองมานะ
อืม
อืม อันนี้ใส่กะทิไหมคะ
ใช่
หนูจะใส่กะทิมานะคะ
อืม
เป็นผักรวมๆกันนะ มีผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง กะหล่ำปีนะคะ เขาอยู่ในน้ำกะทิอ่า
ผักเงี้ยอร่อย พวกเนี้ย พวกผักมีกลิ่นอะ อร่อยมากเลยกิน ไข่นะฮะ พริกที่นี่กรอบมากเลย เป็นเส้นสดนะครับ เส้นขนมจีนเส้นสดดู เส้นจะหอมมาก อ่ะ ลองชิมดูสิ เขาจะมีกรรไกรมาให้
เส้นจะอร่อยมากเลย เพราะว่ามันสด
อืม เส้นจะหอม นะครับ ดูเส้นนะ
ค่ะ
มีกุ้งทอดนะครับ ตะกี้เพิ่ง กินกับน้ำจิ้มนะ อื้อหือ เส้นสด อร่อยมาก
เส้นที่นี่เขาจะเหนียวอะค่ะ แล้วกินก็จะแลรับรู้ได้เลยถึงความใหม่
แบบเส้นสดจริงๆนะ
เส้นขนมจีนเนาะ เมื่อกี้ลองแอบชิมเฉพาะน้ำยาละ
อืม
มันจะมีความหอมมันกะทิมากเลย
อืม หอมมันกะทิฮะ
ใช่ เดี๋ยวเราลองกินแต่น้ำยากะทิก่อน ตัวกะทิอร่อยมากค่ะ
นะ
หอมมัน
แหนมกับผักสดนะ
อืม
อืม ของทอด ฟินไหม
ฟินค่ะ
<chuckles>
ของชอบค่ะ
เป็นร้านที่ชมพู่ชอบที่สุดในประเทศแล้วมั้ง ขนมจีน
ใช่ค่ะ
นะ
พอได้กินร้านนี้แล้วเนี่ย กลับไปกินร้านอื่นแล้ว
ละ ก็ยังคิดถึงร้านนี้นะ
ก็ยัง ใช่ อยู่บ้านน่ะ
เออ
ยัง ยังนอนคิดถึงขนมจีนร้านนี้ คิดเอา
ร้าน อืม ขนมจีนเส้น อืม
อาจจะ ปอกไม่สวยเท่าไรนะคะ เพราะว่าไข่ใหม่มาก
นี่เป็นยอดมะกอก อืม
อันนี้
เปรี้ยวๆนะอ๋อ
อันนี้มันปูค่ะ
อ่ามันปู
อืม
ต่างกันใบคล้ายๆกันนะแต่ต่างกันนะ
อืม
เอาเส้นมาดมดู
ลอง อ่าลองดม
ข้อแตกต่างต่างยังไง
มันมีกลิ่นไง
ไม่มีกลิ่นใช่ไหม ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวใช่ไหม
มันเป็นเส้นสดแบบเหมือน
เพราะเส้นสดมันมีสองแบบครับ
อ่าเส้นสดมีสด
เส้นสดบดข้าวสารเองกับเส้นสดแป้งหมัก อันนี้คือเส้นสดแป้งไม่หมักก็คือบดข้าวสารเองบดวันนี้ใช้พรุ่งนี้
อืมบด
เป็นเส้นสดแป้งไม่หมัก แต่ถ้าเส้นสดแป้งหมักหมายถึงว่าไปซื้อแป้งแป้งหมักมามาทำสดๆมันก็จะมีกลิ่นเข้าใจไหมฮะ
อืม
อันนี้ไม่มีกลิ่น
ครับแล้วทีนี้เส้นสดที่นี่จะใช้ระบบไฮดรอลิกอัด
แป้งสดไม่หมัก
อ๋
อืม
เป็นเนื้อแป้งอัด
อ
อืม
เนื้อแป้งอัดในเวลาทานอิ่มจะทานอิ่มมันกินข้าว เส้นขนมจีนมันจะมีสองแบบเป็นเนื้อแป้งอัดกับเป็นน้ำเป็นน้ำฉีดเป็นน้ำโรยถ้าเป็นน้ำโรยอิ่มอิ่มชั่วโมงกว่าได้ก็หิว
อืม
อ
อ๋
ื
นี่มันมีสอง
ม
อ
แบบขนมจีนเนี่ยมันมีแป้งหมักกับแป้งไม่หมักสอง
อ่า
ระบบน้ำกับระบบอัดอันนี้เป็นระบบอัดลองตักดูฮะ
เออ
จะเป็นเนื้อเดียวไหม
ได้เนี่ย
เป็นเนื้อเดียวไหม
อืมนะเดียว
ค่ะ
มันจะไม่นอนตะกอนใช่ไหม
ไม่นอนไม่
อ่า
น้ำยาทั่วไปเนี่ย
นอนไม่นอนค่ะ
ข้าง ข้างบนเนี่ยจะเป็นกะทิข้างล่างจะเป็นน้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะใช้น้ำใช้น้ำถังคั้นกะทิ
อ๋อ
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวคั้นกะทิ
อ๋
อ๋อ
เข้าใจไหม
อเคล็ดลับความอร่อย
เป็นน้ำมะพร้าวต่อยมะพร้าว
น้ำมะพร้าวฝอยมะพร้าว
ต่อยเสร็จขูดเอาน้ำมะพร้าวที่ต่อยได้มาคั้นกะทิ
อ
อืม
ที่เรามาทานืในเราทานน้ำมะพร้าวแทน
ม
อ๋อ
ค่ะ
สามเครื่องแกงบดเอง
เครื่องแกงบดเอง
ใช้เครื่องแกงบดเองนะครับมันจะสะอาดที่สุดเพราะมันจะไม่มีเปลือก หัวพริก
แต่น้ำ
อืม
เปลือกหอมเปลือกกระเทียมไม่ต้องใส่
กะทิ
อืม
ทุกอย่างที่เป็นเปลือกไม่ต้องใส่เพราะมันพวกนั้นมีเชื้อรา
อ๋อ
อ่า
สี่กะปิปีครับน้ำมีกะปิซื้อปีละเจ็ดหมื่นบาท
กะปิ
ในนี้กะปิ
อืม
สั่งสั่งกะปิมาแล้วก็เอามาตีผสมใส่เกลือ
ตีกะปิอืม
น้ำตาลครับใส่โอ่งไว้ใช้ตีต่อปี
หมักใส่โอ่ง
อืม
คือเป็นขนมจีนที่ผลิตวัตถุดิบเองหมดทุกอย่างแล้วมันก็จะสะอาดที่สุด
ไว้ใช้ปีต่อปี
อ๋อมิน่าไปร้านไหนก็
อืม
ไม่เท่ามาร้านนี้ค่ะถูกใจ
เออ เราให้เป็นร้านอันดับหนึ่งของในใจเลยร้านนี้
อ่า
อืม
รอบแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
อันนี้รอบที่สามหรือรอบที่สี่แล้วค่ะ
นี่หมด สองร้อยสี่สิบบาท
ร้านนี้ ร้านเดียวที่เข้าร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบ
อืม
อาหารปลอดภัยสะอาด
อืม
ร้านอื่นไม่เข้าร่วม
อืม